สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด Take to Travel JO วัน Official นะครับ ตอนนี้แอดมินก็มาถึงวัดพังม่วงเลยนะครับ นี่ครับอยู่ไม่ไกลจากบ้านหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยนะครับ อยู่อำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีครับ วันนี้วันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ช่วงบ่ายๆก็แดดร้อนอยู่พอสมควรครับ ตรงนี้ก็คือพญานาคนะครับ สระน้ำตรงนี้ทำสวยนะ วัดนี้ทำสวยนะครับ หลายท่านอาจจะยังไม่เคยมานะ ตามคลิปแอดมินได้เลยนะครับ มาตามคลิปได้เลยนะครับ ปักหมุดมาเลยก็ได้ครับ วัดพังม่วงนะครับ ก่อนเลยอำเภอศรีประจันมานิดหนึ่งนะครับ ก่อนจะมาวัดพังม่วงก็แวะหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยก่อนก็ได้ครับ ก็ไปถ่ายเก็บภาพบรรยากาศเช็คอินตรงนี้ก็ได้นะครับ สุพรรณบุรีที่เที่ยวเยอะมากนะครับ หลังจากจุดนี้เสร็จแอดมินก็จะไปวัดเขาดินนะครับ ที่อำเภอสามชุกนะครับ สุพรรณบุรีเหมือนกันครับ คืนนี้ก็จะไปนอนที่เขื่อนกระเสียวนะครับ ที่อำเภอด่านช้างก็สุพรรณบุรีเหมือนกันครับ วันนี้ก็เก็บภาพสวยๆที่วัดพังม่วงให้ เอฟ ซี ได้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปข้างหลังฝั่งนู้นนะครับ จะเป็นร้านกาแฟ มีร้านกาแฟด้วยนะครับ มีร้านกาแฟ มีบ่อปลาคาร์ฟนะ แล้วก็มีน้ำตกนะครับ แล้วก็จะเดินไปวัดนี้ติดแม่น้ำท่าจีนนะครับ มีวัดพังม่วงนะครับ ติดแม่น้ำท่าจีน เดี๋ยวจะพาเดินไปทะลุแม่น้ำเลยนะครับ เดี๋ยวเก็บบรรยากาศภายในวัดให้ทุกคนได้ดูก่อนนะครับ เดี๋ยวพามาดูปลาคาร์ฟนะครับ ตรงนี้เป็น บ่อปลาคาร์ฟนะครับ มีน้ำตกอยู่ฝั่งโน้นนะครับ แล้วก็มีทำเป็น เลี้ยงปลาคาร์ฟนะครับ เยอะมากเลยครับ นี่เด็กๆชอบมากมี คนมา อยู่นะครับ ขนาดไม่ใช่วันหยุดก็ยังมีมานะครับ นี่ครับ เขาพาครอบครัวพาลูกพาอะไรเขามาดูนะครับนะ สวยงาม ชอบครับปลาคาร์ฟเนี่ยเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยว ลองให้อาหารดูดิครับ พอให้อาหารปุ๊บดูดิ อุ้ย จัดสวนได้ดีนี่วัดนะครับ นี่ถ้าไม่บอกว่า วัดนี่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหนนะครับ นี่คือวัดพังม่วงนะครับ สุพรรณบุรีนะครับ อยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำท่าจีนเลยครับอำเภอศรีประจันสุพรรณบุรีนะครับ เป็นอีกวัดหนึ่งนะครับที่อยากจะให้ทุกคนมาสัมผัสนะครับ ตกแต่งได้ธรรมชาติมากเลยครับ สวยมากนี่ ลงทุนเยอะเหมือนกันนะครับ นี่เห็นไหม เยอะมาก โอ้ไม่อยากไปไหนเลยอยากจะอยู่ตรงนี้ ดูปลาเลยครับ ร้านกาแฟก็ใหญ่นะ ไม่ใช่ไม่ใหญ่นะครับ แต่ว่าแอดมิน วันนี้ไม่ไหวแล้ว กาแฟไปสองจุดแล้วครับ บ้านอนุรักษ์ควายไทยยังไม่ได้ แลกคูปองเลย นี่สวยมากเลยครับ อยากให้ทุกคนมาเห็นนะครับ นี่วัดพังม่วงนะครับ ปักหมุดมาเลยก็ได้ครับ นี่อยู่ไม่ไกลจากสุพรรณบุรีเท่าไหร่นะครับ ดูดิดูดิครับ ดูดู เด็กเลยชอบเลยนะ พอเราโรยอาหารเข้าไปปุ๊บนะ ก็จะมาเต็มเลยเลย เดี๋ยวเราไปโรยมั่งนะ เดี๋ยวถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูก่อน เก็บบรรยากาศสวยๆครับ ให้ เอฟ ซี ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปเข้ามารับชมคลิปนะครับ ก็ วัดต่อไปก็เป็นวัดเขาดินนะครับ ที่แอดมินจะไปหรือเป็นวัดญี่ปุ่นนะครับ แต่งสไตล์ญี่ปุ่นนะตกแต่ง ก็ ไม่ไกลจากที่นี่เท่าไหร่นะครับ วันนี้ก็น่าจะได้ทำบุญสามวัดนะครับ แล้วก็จะเลยไปเขื่อนเลยนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามฝากไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด Take to Travel JO1 Official นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะจบไว้ตรงนี้นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ